สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว ซันโวทุกโอกาส
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Nation บันเทิงนะฮะ ครบทุกรสสดทุกเรื่องราว inside ทุกข่าวคราวของคนบันเทิงที่แซ่บแซ่บฮะ
ใช่ต้องแซ่บแน่นอน
วันนี้ต้องบอกเลยนะฮะ ว่าแซ่บจริงๆห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะช่วงเวลาจากนี้ไป
ใช่อู้หลายเรื่องราว เรื่องผัวเมียเยอะนะ
โอ้ ถูกต้องแล้วก็เรื่องของการไปแจ้งความฟ้องร้องต่างๆด้วย
แจ้งความด้วยโอ้โห
แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมสามารถติดตามเรานะฮะ
ครับ
ผ่านทางโลกออนไลน์ Twitter Instagram ชื่อเดียวกัน
อืม
แอท อี เอ็น ที ขีดล่าง เอ็น ที วี นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่เล่น
ครับ
Twitter นะฮะ สามารถเข้าไปกดอ่านที่แท็ก Nation บันเทิงก็ได้ เพราะว่ามีการทวิตข่าวบันเทิงทั้งวันเลยฮะ
อืม Facebook ก็ได้ที่ เอ็น ที วี Entertain ด้วยนะครับ อืม
ติดตามช่วงแรกของเราเลยกับช่วงของเมากันซ่าย
เมากระจาย มาเรื่องแรก
แหม มาที่เรื่องแซ่บๆของเราก่อนก่อนที่จะไปเรื่องราวของผัวเมียสองคนสามคน
ครับ เอาเรื่องคนโดนหลอกก่อน
ใช่เอาเรื่องของคนโดนหลอกก่อนนะฮะวันนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะฮะทางวงไทเทเนียมไม่ว่าจะเป็นคุณขันเงินคุณคุณเด
ครับ อืม คุณเดคุณเว
คุณเวนะฮะแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว
เดเวขันเงิน พี่แก้ว
ยกขบวนกันไปที่กองปราบนะฮะเพื่อที่จะไปแจ้งความเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาว่าคุณขันเงินเนี่ยหนึ่งในสมาชิกเล่าให้ฟังบอกว่า
ครับ ฮะ
เมื่อประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้วมีคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายใช้ชื่อว่านายไมเคิลเป็นชาวเกาหลีนะฮะแล้วก็ใช้ชื่อในนามของบริษัท แซด สิบเจ็ด
อืม
เขาอ้างตัวเป็นผู้ประสานงานจัดแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็มาเสนอโปรเจกต์คอนเสิร์ต The Sky Limit Hip Hop กำหนดจัดคอนเสิร์ตการแสดงที่ศูนย์การค้าไบเทคบางนาในวันที่
อืม
สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์พี่คมคือ
มีไหม
คือไปไปติดต่อที่วงนี้เลยจริงๆไปติดต่อแล้วบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตนี่นะอย่างที่บอกไปนะวันที่
อืม
สิบห้า สิบหกกุมภาพันธ์นะแต่พอคุยอะไรเสร็จปุ๊บก็ไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรนะแค่บอกแค่นี้แล้วนายไมเคิลก็หายตัวไปเลยหายตัวไปเสร็จปุ๊บทางวงคิดว่าเออมันคงไม่มาจ้างวงเราแล้วแหละวงเราก็ไปทำมาหากินอย่างอื่น
ฮะ อืม หายไป ฮะ อืม
สักพักมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งนะฮะก็มี คนเอามีบริษัทแห่งหนึ่งจากประเทศเกาหลีติดต่อมาที่ผู้จัดการวงแจ้งเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าตัวตัวคนที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของการจัดงานคอนเสิร์ตดังกล่าวอ่ะมีตัวละครเพิ่มขึ้นนะฮะและต้องการตามหาตัวผู้จัดการวงแล้วเขาก็อ้างว่าตัวเขาเนี่ยโอนค่าจัดงานมาให้แล้วนะ
มีบริษัทแห่งหนึ่ง อืม อืม
ทำไมถึงไม่มีการจัดงานคอนเสิร์ตในวันที่ สิบห้า สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อ้าว
วงจะโกงผมเหรอเออ
เออแต่ว่ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ยินนะว่ามีคอนเสิร์ตครั้งนี้มันไม่มีจริงๆเนี่ยแหละ
ไม่มีไม่มีพี่คมไม่มีนะฮะ
ขันเงินก็เลยบอกต่อนะครับว่าภายหลังจึงทราบเรื่องว่านานแหละจับได้แล้วมีการแอบอ้างชื่อวงไทเทเนียม
ก็คืออีตาไมเคิลใช่ไหม
ถูกต้องไปทำสัญญาเอาอ้างชื่อวงเนี่ยไปทำสัญญาการแสดงคอนเสิร์ตซึ่งมันเป็นเอกสารเท็จ
ครับ
มีการเซ็นสัญญาระบุเงินค่าเช่าสถานที่ค่าตัวแล้วก็ค่าดำเนินการจัดการแสดงเนี่ยเป็นเงินถึงสี่ล้านบาทแต่จริงๆแล้วค่าตัวของวงของวงไทเทเนียมเนี่ยขันเงินบอกว่าค่าตัววงไม่ได้แพงอย่างนั้น
ใช่แล้วก็ทุกวันนี้นะฮะจนถึงวันนี้นะฮะเรายังไม่รู้จักชื่อและก็นามสกุลจริงของนายไมเคิลเลยนะ
อ่า อ๋อรู้แค่ไม
ของนายไมเคิลคนที่มาติดต่อเลยนะ
รู้แค่ไมเคิลครับ
ใช่นายไมเคิลมาแอบอ้างชื่อวงไปทำสัญญาปลอมขึ้นมาก็เลยต้องมาหาตำรวจนี่แหละฮะขอให้ช่วยเหลือด้วยช่วยสืบสวนสอบสวนติดตามตัวคนทำผิดมาเดินคดีไปฟังเสียงของพวกเขากันไหม
อืม อืม อ่าครับ
เออฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยฮะ
เสนอเนี่ยก็เป็นเรียกว่าตำนานของของฮิปฮอปที่เกาหลีเลยที่เขาแอบอ้างชื่อนะครับเราก็เลยเหมือนกับทำให้เราสนใจด้วยว่าเออถ้าเกิดได้ทำกับคนนี้เราก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็วันนี้เราก็มาแจ้งความนะครับแล้วก็ ยังยังรอให้พี่ๆเขาช่วยสืบกันอยู่ว่าเพราะว่าคนที่มาติดต่อเราเนี่ย เขาคงไม่ได้ใช้ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริงแล้วบริษัทก็ไม่มีเราก็เลยกลายเป็นไม่รู้ว่าตัวตนเขาคือใครกันแน่ เป็นคนเกาหลีครับหมิ่นประมาทครับแล้วก็นำชื่อไปใช้ครับแจ้งความแล้วก็บอกให้ทุกคนทราบว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะเตือนสติทุกคนด้วยให้ให้ระวังนะครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วก็ส่วนเราเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็เราก็ไม่ทราบว่าทางคนที่เขาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์เนี่ยเขาจะมาเอาเรื่องอะไรกับเราไหมเราก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจเราก็มาแจ้งความก่อนเขาเอาชื่อเราไปทำอย่างนี้แล้วมีสปอนเซอร์ทางสมมติเราไปทำงานที่เกาหลีต่อไปชื่อเสียงเราก็อาจจะเสียเพราะว่าเหมือนเขาให้เงินมาทางเราแล้วแล้วก็เราไม่ยอมไปเล่นคอนเสิร์ต แล้วเราก็ไม่จัดงานคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาพอพอมีคนเขาโทรมาเหมือนจะเคลมกับเราเนี่ยเราก็เริ่มตกใจแล้วเราก็ต้องไหวตัวก่อนนิดนึง
อ้าวแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้ทั้งสามคนเครียดมากพี่คม
ใช่แบบนี้แสดงว่านายไมเคิลคนนั้นเนี่ยน่าจะเชิดเงินไปแล้วเพราะว่าเขามี่การโอนทางสปอนเซอร์มีการโอนเงินไปแล้วแต่ว่าวงก็วงก็ไม่ได้เงินตัวนี้เพราะอ่า
ใช อืม นั่นน่ะสิ ใช่แล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยอีทางอีทางสปอนเซอร์ที่จ่ายเงินสี่ล้านมาให้เนี่ย
อืม
เขาจะมาเอาจากใครอะพี่คมจะมาเอาจากไทเทเนียมไหมอะ
ก็เนี่ยไงเขาถึงบอกว่าเขาเขาเขาก็ระแวงอยู่ว่าเอ๊ะทางนั้นจะเอาเรื่องเขาไหมเขาถึงต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการแจ้งความในวันนี้ว่าเขาก็โดนหลอกเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เออ อืม แจ้งความ อืม คือณตอนนี้นะฮะทางวงไทเทเนียมเนี่ยนอกจากการแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องไปทำความเข้าใจกับอีตาสปอนเซอร์ที่จ่ายเงินสี่ล้านมาให้ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ยเขาจะมาเอาเงินจากวงของเราไปซึ่งเราก็ไม่มีเงินให้ขนาดนั้น
ฮะ ฮะ อืม อืม ฮะนี่ก็กลายเป็นว่าวงไทเทเนียมโดนถือว่าโดน
อืม
discredit นะเพราะว่าชื่อเสียงก็เสียหายไปเลยแบบนี้ครับ
ใช่ ใช่ ตาคนนี้นะตาไมเคิลนี่นะน่าจะเปลี่ยนชื่อนะ
เป็น
จากไมเคิลเป็นวอนนอนคุก เออเพราะ
อ๋อเขาเป็นคนเกาหล
เพราะมันเป็นคนเกาหลี
ี วอนอนคุก
วอนนอนคุกอืม
อ๋อไม่ไม่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าคือจริงๆแล้วคนไม่ดีมันก็มีอยู่ทุกชาติทุกภาษาแล้วนะแต่ว่าก็เป็นคนเป็นคนไปครับ
อืม คนเกาหลีคนดีก็มีเยอะแยะแต่คนนี้ก็ทำให้ประเทศของตัวเองอ่ะเสื่อมเสีย
เยอะแยะครับใช่ คนนี้ก็ต้องวอนอนนายวอนอนคุกเท่านั้น
อืมขอให้จับตัวได้ไวๆ
<laughs> ครับ
นะฮะ
อ่าเพราะว่าก็ต้องให้กำลังใจทางไทเทเนียมด้วยว่าเดี๋ยวตอนนี้ทางเกาหลีก็น่าจะทราบแล้วนะว่าบริสุทธิ์ใจไม่รู้เรื่องเหมือนกันโดนหลอกเหมือนกันครับอืม
อืม ใช่แล้วนะอ่ะไปติดตามข่าวต่อไปนะฮะสำหรับดาราสาวช่องเจ็ดสีคนนี้หลังจากที่ห่างหายหน้าจากวงการไปนาน
ครับ
คุณนกอุษณีนะฮะเธอก็
หายไปไหนอ่ะ
หายไปเรื่องราวของเธอ <laughs> หายไปตามหายไปตามทางของนางนะฮะ
อ๋อนึกว่านึกว่าเค้กตามเธอไป
ไม่ไม่ตามไม่ตามชะนีไม่ตามนะฮะ
อ๋อ ไม่ตามชะนี
ไม่ตามชะนีนะฮะ
ตามแต่
ตามแต่ตามแต่เพื่อนชะนีละกัน
โอเคอ่ะต่อ
คือคุณนกเนี่ยคือก่อนหน้านี้เขามีแฟนคุณมินนี่ใช่ไหมหนุ่มฝรั่งแล้วก็เลิกลากันไปตอนนั้นก็รักกันดีตอนนี้ก็เลิกลากันไปเรียบร้อยแล้วก็มีงานละครบ้างประปรายนะล่าสุดเจอเธอในงานเปิดตัว
น้องอุศนี ฮะฮะ อืม
ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งเธอก็มาอัปเดตผลงานละครพร้อมทั้งเรื่องหัวใจ
ฮะ โอ้มีมีผู้ชายใหม่แล้วนะ
มีข่าวใช่มีข่าวว่ากำลังปลูกต้นรักกับหนุ่มนักแข่งรถนะฮะ
ครับ
โดยบอกว่าช่วงนี้ตัวเธอเนี่ยถ่ายละครทั้งหมดเจ็ดวันเตะโอ้งานละครเยอะวะ
อ๋อนี่แหละที่หายไปเพราะว่าไปถ่ายละครไม่มีวันหยุดเลย
ไม่เจ็ดวันเต็มมีเรื่องเดียว
เจ็ดวัน
ขอคิวขอคิวเดียว
<laughs> หนึ่งเรื่องแม้เขาทุ่มเทเขาไม่ได้ไปรับอีเวนต์เหมือนดาราคนอื่น
เออ อ๋อไม่ใช่ อาจจะมีหลายเรื่องเราก็เมาส์ไปแหมเจ็ดวันอาจจะมีหลายเรื่องก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ปลายมีปลายปีนี้จะได้ชมผลงานของเธออย่างแน่นอนเออ
ฮะเอาเรื่องหัวใจดีกว่านะหนุ่มหนุ่มคนใหม่เห็นบอกว่าเห็นบอกว่ามีหนุ่มคนใหม่แล้วเนี่ยนกก็บอกว่าตอนนี้หนุ่มๆเนี่ยคุยไปเรื่อยๆนะไม่มีใครพิเศษ
เอามาเรื่องของผู้ชาย อืม
ก็คุยอยู่กับคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่เธอรู้จักอยู่แต่
คนลูกครึ่งไหมลูกครึ่งไหม
เธอไม่ขอบอกว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าไม่ขอบอกว่าเป็นลูกครึ่งไม่ขอบอกว่าเป็นคนไทยไหมแล้วก็ไม่ขอบอกว่าเป็นนักแข่งรถด้วยไหมคือบอกว่าไม่อยากเปิดตัวเหมือนกับว่าที่ผ่านมา
เออ เปิดตัวแล้ว
เปิดตัวแล้วแล้วก็ผิดหวังไปก็เลยไม่อยากจะเปิดตัวอยากคบไปอย่างนี้แหละเงียบๆนี่แหละดีกว่าเหมือนกับว่าปึ้งมาทีเดียวแต่งงานเลยอ่า
อืม แล้วจะเปิด แต่งงานเลยแต่งงานเลยท้องเลย
นั่นแหละ โอ้ยแต่งก่อนเถอะ
อะไรอย่างนี้ อ๋อแต่งก่อนอะไรประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวก็ต้องแต่งก่อนไงแล้วค่อยท้องนี่คุณนกสวยนะ
เดี๋ยวก็ แต่งก่อน แต่งก่อน ถูกต้องอ่า ใช่ใช่
เธอเป็นเคยประกวดนางงามด้วย แต่ค่ะ
อืม
แต่ข่าวเขาก็เคยเป็นแฟนวีรภาพนี่นา
ก็ม
เคยเป็นแฟนวีรภาพแล้วปุ๊กลุกก็เคยเป็นแฟนวีรภาพด้วย
ี อืมใช
แล้วก็ออกอีเว่นต์ร่วมกันเออรักกันดีนะปรองดอง
ใช่ก็ก็จะอย่างเงี้ยแหละวนไปวนข่าวก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละอ่า
อ่ะไม่เป็นไรนะฮะส่วนเรื่องของงานอีเวนท์ที่เขาบอกว่าคุณนกเขาไปรับล้างรถนะฮะแล้วมีคนมาบอกว่าค่าตัวของคุณนกเนี่ยเท่ากับพริตตี้คนหนึ่ง
อ้าว โอ้ยดูถูกเธอขนาดนั้นเลยเหรอ
เออทำไมไปดูถูกล่ะแล้วจริงๆพริตตี้เขาก็มีค่าตัวเยอะนะพริตตี้ค่าตัวเยอะนะต้องคุณนกบอกว่าเออต้องไปถามค่าตัวพริตตี้แล้วว่าค่าตัวพริตตี้เขาได้เท่าไหร่หนูก็ไม่รู้ค่าตัวพริตตี้นะฮะจริงๆค่าตัวนกในวันนั้นนะฮะทุกคน
อ่า อื ม
happy เพราะว่าเท่าที่ทราบกันมาเนี่ย
อ๋อ
rate ของดาราคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากค่าตัวนกเลย
อ๋อก็คือเรทก็ได้ปกติเหมือนกับคนอื่นครับอืม
ได้เท่ากับดาราสาวคนอื่นที่ไปล้างรถ
ไม่มีปัญหาครับ
คนอื่นได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนกก็อาจจะเจ็ดแปดหมื่นเหมือนกันส่วนเรื่องของที่ไปเทียบราคากับพริตตี้เนี่ยพริตตี้เนี่ยเงินเขาหนาจริงๆ
อ่า ก็ ครับ พริตตี้ก็เงินเยอะใช่
ใช่เราก็อยากเป็นพริตตี้นะ
พริตตี้อะไรอ่ะ
เอาพริตตี้อะไรอะ
เป็นไม่ได้อะ
อะไรซ่อมยนต์ดีไหม อะไรเครื่องซ่อมยนต์ดีไหม
ลิงถือลูกท้อดีไหม
อะไรประมาณนั้น อยากจะเป็นเหมือนกันแต่ไม่มีจ้าง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะหางานให้
เป็นพริตตี้พริตตี้นี่ได้พริตตี้งานช้างคลอดลูกอะไรประมาณ
พริตตี้อะไร โอ้ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพาเค้กไปนะอ่าไปต่อกันที่
อะไรก็ว่ากันไป อ้าวมาโอ เรื่องนี้แซ่บห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนปวดท้องอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำเรื่องราวของผัวเมียนะฮะสามเศร้าสี่เศร้าเรื่องราวของคุณธัญญา
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเขายังไม่จบอีกเหรอ
อืม
แรงเงาจบไปแล้วนะ
แรงเงาจบไปแล้วแต่แรงรักแรงพิศวาสแรงหึงยังมีอยู่นะฮะ
เรื่องจริงยังไม่จบนะอ่ามีประเด็นใหม่อีกใช่ไหม
ใช่แล้วนะฮะสำหรับคุณธัญญาธัญเรศนะฮะกับสามีคุณเป๊กสัญชัยคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวข่าวของคุณพิงกี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ฮะ อืม
ซึ่งทางฝ่ายของดาราสาวพิงกี้ก็ยืนยันนอนยันนะฮะตีลังกายันเลยว่าเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสามีของใครอะไรก็เชื่อนะฮะ
คือ เรื่องพิงกี้นี่มันเข้ามาเกี่ยวตลอดอ่า
เออแต่ว่าล่าสุดนะฮะเป็นทางด้านของดาราสาวคุณธัญญาเขาโพสต์ภาพระหว่างที่ตัวเธอเองเนี่ยพาลูกสาวคือน้องริยา
อืม นี่นี่นี่
ไปเที่ยวพักผ่อนที่หัวหินภาพลูกสาวไม่เท่าไหร่แต่ภาพเป็นประเด็นคือภาพนี้
ภาพนี้ ฮะ
มันปรากฏอยู่ในอินสตาแกรมของเธอเป็นภาพที่โพสต์ขึ้นในช่วงเวลาสี่โมงโอ้จับเวลาด้วย
โอ้โห
สี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเมื่อวานนี้มันมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนสะพานไม้ซึ่งภาพที่ว่านี้เจ้าตัวแท็กไปหาผู้ที่เป็นสามีนะฮะตามที่ในวงกลมแล้วก็บอกว่าวิวสวยเนาะตอนนี้เออ
ฮะ ฉันนั่งรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำ ฮะอ๋อ
วิวสวยเนอะพอโพสต์แค่นี้แหละหลายคนก็ต่างตีความไปต่างๆนานาเอ๊ะสาวคนนี้หน้าละไม้คล้ายคลึงดาราสาวคนหนึ่งที่เคยมีข่าว่ด้วยหรือเปล่าครับพี่เออ
อ่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ใช อืมคล้ายไหมดูจากตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นนะ
มันคลับคล้ายคลับคลา
ก็คล้ายๆนะแต่มันก็ไกลๆนะอ่าฮะ
เออแต่เราจะไม่เอ่ยชื่อว่าคล้ายคลาเหมือนใครนะ
แต่บอกอ่า
แล้วก็เขาบอกว่าภาพนี้นะทำให้คนติดตามอินสตาแกรมของคุณธัญญาอยู่เยอะแยะมากมายวิจารณ์กันขึ้นมาแล้วก็บอกว่าภาพนี้เป็นภาพทิวทัศน์ที่จากจากทะเลสาบสงขลา
ฮะ ก็คือสงสัยไงสงสัยว่าเป็นสถานที่ที่เป๊กสัญชัยเนี่ย
ซึ่ง ทำงานอยู่หรือเปล่าเอ
เขาไปทำงานอยู่ที่นั่นหรือเปล่าก็คือตอนนี้คนก็สันนิษฐานกันไปไง
อ ว่าเป็นภาพ
ขณะที่ใช่ใช่
ภาพภาพของดาราสาวคนนั้นหรือไม่
อ่า คราวนี้ขณะที่ในส่วนของธัญญาเองเนี่ยเขาบอกว่าเข้ามาชี้แจงในภาพด้วยนะในอินสตาแกรม
ครับชี้แจงว่า
เธอชี้แจงได้ว่าว่านี้เป็นภาพของน้องดีน
น้องดีนนะฮะ
น้องดีนพร้อมกับบอกว่าพร้อมกับบอกว่าให้มองที่วิวของภาพดีกว่า
อย่าไป
อย่าไปมองที่คน
อย่า เอออย่าไปมองที่คนให้มองที่ทะเลสะพานดีกว่าเผื่อจะเจอปลาโลมาสีชมพูเออว่ากันไป
อย่าไปมองที่คน อ่ะ อ่ะ ตอนนี้ตีความกันไปอีกว่าเอ๊ะน้องดีนที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นน้องดีนี่หรือเปล่า
ที่ย่อมาที่เป็นตัวละครมารยาริษยา
มันยาได้สยา
ที่สาวพิงกี้เคยเล่นไว้
อันนี้คือการตีความกันไปนะ
ตีความของคนอื่นนะ
อ่าคนอื่นคนอื่นตีความเอ๊ะเอ๊ะแต่มันก็ใกล้เคียงนะดีนดีนี่เนาะ
ของคนอื่นตีความ นะฮะ เออก็ว่ากันไปนะล่าสุด
อ่า ครับ
ได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่าแท้ที่จริงแล้วน้องดีนในภาพนั้นมีชื่อว่าคุณพันเพียงเดือนสารพัด
เออเขาคือใครอ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ชื่อกับนามสกุลแยกกันนะ
อ่าคนนี้
อันนี้เอาให้ดูชัด
คุณพันเพียงเดือนสารพัดครับอืม
ๆใช่ ซึ่งที่ผ่านมาน้องดีนนะฮะเคยเข้าประกวดนางงามเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพัน สิบสาม แล้วก็ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายมาแล้ว
ทีนี้มันมีข่าวเมาส์ไงเขาบอกว่าแหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้น้องดีเนี่ยกำลังเป็นที่รักของใครบางคนอย่างมาก
เออ ใครอ่ะ
ถึงขนาดไม่ทราบแต่บอกว่าคนที่คนที่รักเนี่ยถึงขนาดยอมทุ่มเงินเอาใจให้กว่าหนึ่งล้านบาทพร้อมด้วยรถยี่ห้อมินิอีกหนึ่งคันแถมฝ่ายชายเองเนี่ยยังเคยหลุดคำพูดมาด้วยว่าพี่ขอหยุดที่ดีนอีกต่างหากแต่ตรงนี้แหละ
เออ เออ
อยู่ที่เธอเนี่ยหยุดที่ดีนเนี่ยเขาคือใครผู้ชายคนนั้น
โอ๊ย เอา เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมภาพเนี้ยมันอยู่ในอินสตาแกรมคุณธัญญา
ฮะ อ่าฮะ
มันจะด้วยเหตุผลกลใดอะไรก็ตาม <laughs> ทำไมคุณธัญญาถึงเอาภาพนี้มาโพสต์ถูกปะ
อืมก็แต่เขาบอกให้มองวิวเขาไม่ได้บอกให้มองผู้หญิงไม่เชื่อเขาอีก
หรอ
มองวิว
เอาน้องก็จะพยายามที่จะมองวิวหาปลาโลมาสีชมพูนะ
<laughs> มองวิว <laughs> มันหาไม่เจอนี่สิไปหลุดคิวกันต่อ
เออ ติดตามช่วงต่อไปของเราดีกว่านะฮะกับช่วงของ
ครับ หลุดคิว
หลุดคิว หลุดคิววันนี้จะพาไปต่างประเทศนะฮะ
วันนี้ ฮามาก แต่ฮามาสิ่งสิ่งไม่ดีนะไม่อยากจะฮา
ไปดูความเป็นมืออาชีพของบียอนเซ่กันนะฮะติดตามชมกัน
ครับ ครับ อ่าก็บียองเซ่นะตอนนี้ผมเข้าไปอยู่ในพัดลมยักษ์ครับเพราะว่าเธอกำลังเล่นคอนเสิร์ตที่มอนทรีออลแคนาดา
อ๋อ ครับ
แล้วปรากฏว่ากำลังร้องร้องอยู่หัวโตเกินไปไงผมเลยเข้าไปติดอยู่ในพัดลมอันตรายมากครับ
เออ แต่เธอแต่เธอก็ยังร้องเพลงอยู่นะฮะด้วยความเป็นมือ้อาชีพของเธอมันเป็นเหตุการณ์เหนือความคาดหมายอย่างที่บอกไปก็คือร้องร้องเพลงอยู่เนี่ยเส้นผมพันเข้ากับเครื่อง
โอ พัน สปิริตสูงส่งมากเลยนะ
ใช่
สังเกตดูว่าตัดตัดผมไปเนี่ยเธอยังร้องไม่เธอยังร้องตลอดร้องเพลงฮาโลครับ
คือใช่ฮะขณะที่ทีมงานมาช่วยเธอดึงผมออกตัดผมออกเนี่ยเธอก็ยังร้องเพลงต่อไปนะฮะ
อืม จนจบอ่ะจริงๆจริงๆแล้วสงสารเธอเพราะว่ามันอันตรายไงถ้าคือสมมติไม่มีคนช่วยมาคนมาช่วยไม่ทันนี่หัวได้เข้าไปอยู่ในพัดลมอ่ะเกิด
เออ ฮะ เขามันดึงใช่ไหมพี่
มันดึงไงกลัวไม่งั้นจะเป็นข่าวที่ไม่ใช่ข่าวมาให้เราให้เราเล่าตลกตลกจะกลายเป็นข่าวโศกนาฏกรรมก็ได้ครับ
อืม เศร้าเลยอืม
อ่าแต่ก็รอดมาได้ด้วยดีครับ
ถ้าเป็นเรานะเราก็ร้องกรี๊ดเลยนะ
เค้กเนี่ยจะกรี๊ดเลย
กรี๊ดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่เอานะมาดูดผมฉันก็ไปไม่โอเคแต่ไม่มีผมให้ดูดอะสิ
ก็ใช่ไง <laughs> จะดูอย่างอื่น
ดูดไล่
ไม่ทราบ
ดูดเสื้อผ้าดูดเสื้อผ้าเข้าไปนะฮะเสื้อผ้าลุ่มร่ามเกินเหตุ
ใช่ เออใช่เพราะว่าเค้กต้องแต่งแบบยาวๆใช่ไหมอ่า
อืมนะฮะอ่ะเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะสำหรับหลุดคิวไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยเราเองหรือว่าเป็นศิลปินต่างประเทศเอามาฝากคุณผู้ชมกันแล้วก็อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ทุกช่องทาง
ครับ อืม ใช่ครับ
Twitter Instagram Facebook หรือว่าทางช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยฮะ
อ่าพรุ่งนี้คมไม่อยู่พรุ่งนี้เจอเค้กกับนัท
น้องนัทใช่แล้วน้องนัทก็จะมารายงานข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนหลับฝันดีนะฮะสวัสดีครับ
อ่าครับ ครับสวัสดีครับ